สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเจอมาอยู่กับ Battlefield สาม ในโหมด Co-op กันนะครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับ
ผมเองครับ พี่พงษ์คนเดิม
แล้วก็ชื่อเป็นเบอร์เหมือนเดิมนะครับ ใครติดต่อติดต่อได้ครับเขาเหงา
เฮ้ย ไม่ใช
เอ่อ่ ภารกิจนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ
อ่ะ
ครับผม
อ๋อ ต้องมาเป็นกาวดไง เพื่อให้ชาวบ้านรู้สึกมีความสุขนะครับ
เออมีมีกระฟรีใช่ไม่ใช่แล้วครับผิดแล้วผิดแล้วไม่ใช่
<laughs> ครับ เฮ้ย นี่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 
อะไรครับ
นี่นี่นี่รู้เปล่า
นะ
เนี่ยเขาเป็นญาติที่เมืองไทยนะเนี่ย
อ๋อทำไมครับ
เค เค ซี
ทุยนั่นมันเคเอฟซี
ประเทศเรามีอะไร เอ้าเหรอไม่ใช่อะเนี่ย เนี่ยรู้อันเดียวกันปะ
อ๋อ เอ้ยไม่เอาไม่พูดถึง เคเอฟซี
ภารกิจ
เราจะได้ค่าสปอนเซอร์ไหมเนี่ย
ค่าสปอนเซอร์ไม่คิดนะไม่คิดไม่ได้ฮะ
เอ็มสปอร์ตได้ไหมเอ็มสปอร์ตไม่สปอนเซอร์ก็ได้นะเอ็มสปอร์ตก็ได้
<laughs> มาครับภารกิจนี้เขาจะให้ไปช่วย พีนะครับ
เรา stealth นะครับ
ไป
พยายาม stealth ให้มากที่สุดนะครับ
สเตล ไปเอา
Nothing ตายเหมือนเดิมนะครับ ห้ามตาย
Open the fucking door
หืม นะครับ
ไปไปไปเงียบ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 
ไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเสียงดังดิปิดประตูอะไรแดง
เอ้ย โอ้ยเปิดประตูเสียงดังไม่ได้ยินเหรอวะทำไมโง่บอท
อืม
อ่าครับเก็บตัวไหนครับผมเก็บตัวล่างไงครับ
เอางี้นัดนัดนู่น นัดนู่นพี่จะย่องไปนะ
ฮะ
พี่ย่องพี่จะฆ่าตัวนอน
อ๋อ
พี่จะฆ่าตัวนอนนัดยิงตัวยาว
อ๋อ
นัดไปงดนัดไปงดนัดฆ่าตัวยาวไป
ได้ได้ ก็ได้ไง เออเอ้า
คงไม่ทาง
บ้าไปแล้ว takedown แบบนี้เขาคงไม่เห็นหรอกครับ ห้าม takedown แล้วมะ <laughs> ไม่ทงไม่ takedown แม่งแล้วไม่ตัวตรง stealth แล้วครับจังหวะนี้ กล้องวงจรปิดอะไรครับไม่ครับไม่เอาไปเลย
รู้อย่างเดียว
Open the door ลุยครับบูล้างผักครับ ลุยยาวๆ
ยิงมันก่อน
อืม เออเอายิงเพื่อนตัวเอง
เอายิงที่ทำไม
ไป
บูครับบู เปิดมาทำไม
เออเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องบูบูได้ครบเดี๋ยวจะหยามเข้าไป น้องเยภัย
อ่ะเมียพอยเมียพอย
เมียอาผอยเปล่า
ไปไปไป
คนชื่อผอย เออฝากคุณเมียข้าด้วย
วังวังวัง
จุ๊บจุ๊บเวลาแอบไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนไม่ได้ไม่ได้มีใครอยู่ข้างในไหมมีใครอยู่นะ
โอ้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 มีดิ
อย่าขยับ มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
จึงจึง
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดอ้าวตายแล้ว
เรามันเป็นโจร
อันนี้อะไรข่าวเลยเนี่ย
ไป นี่ไง วี ไอ พี ของเรา
ข่าวอะไรครับ
ฮัลโหล หมดแล้วหมดแล้ว
เอิ่ม
โคตรเฟลเลย
ขอ เฟลดิเอาเลยครับขอโทษ <laughs> อย่าไปตัดคลิปที่หลังแล้วกัน เดี๋ยวตัดช่วงนี้ออกดีกว่า มันจะต๊อปเป็นไงวะ เดี๋ยวไปตัดใน YouTube เอาเฮ้ยเดี๋ยวอัดใหม่อ่ะ
ก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟไอ้ก๊อฟ
reset ไหม
ก๊อฟ
reset ภารกิจไหม
รีเซ็ตเถอะแล้วไปเริ่มกัน